ฝนตกทั้งคืน ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่อง นึกว่าหายไปไหน รู้ว่าฝนตกอ่ะ ฮะ มาหลบอะไรอยู่ตรงนี้ เข้าบ้าน เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เลยค่ะ ไปไหนมา เมื่อคืนไปไหนมา ฮะ เมื่อคืนไปไหนมา ไปนอนไหน ไปเที่ยวไหนมา ออสติน หาทางกลับบ้านได้แล้วใช่ไหม ไปไหนมา เล่าให้ฟังหน่อย ไปไหนมาเมื่อคืนน่ะฮะ ฝนตกทั้งคืนไปไหนมา เล่าให้ฟังหน่อยเร็ว ไปไหนมาครับ ฮะ ไปไหนมา เอาเล่าให้ฟังหน่อย ไปเจอสาวที่ไหนมา ไปเที่ยวไหนมาเมื่อคืนเนี่ย ฮะ หิวแล้วสิท่า